ก็ระวังด้วยนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ มันเข้าไปได้ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กันในช่อง Dark Room นะครับผม สำหรับใครที่ชอบลงอ่า โพชิงกินะครับ ต้องระวังรถคันนี้นะครับผม เพราะว่ารถคันนี้นะฮะ เราสามารถเข้าไปได้นะครับผม รถคันนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปได้นะครับ ไม่ใช่เข้ามาข้างหลังนี้นะ แต่เข้าไปตรงหัวนี้นะครับ มันสามารถบั๊กเข้าไปได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับผม ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะ จะลองระเบิดควันก่อน ก็คือผมว่าผมเคยเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวผมลองระเบิดควันกันนะฮะ มันเคยขว้างเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดู โอเคยังไม่ได้นะครับ ต้องกะจังหวะให้ถูก นี่ก็ยังไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวรอควันหายกัน ควันเยอะไปเฮ้ย โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ขว้างระเบิดควันเข้ามาในรถนี่แล้วครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เห็นไหม ก็คือเห็นไหมมันจะไปไปมาๆได้อย่างเงี้ย ถ้าคุณเดินผ่านมาก็ เห็นไหมมันยิงทะลุได้เห็นไหมครับ นี่ก็คือความโกงของบั๊กนี่นะครับ ใครที่เดินผ่านรถไอ้ตัวนี้ก็ระวังด้วยนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ มันเข้าไปได้นะ อยู่ในรถเลยเห็นปะ ใครที่เดินผ่านก็ระวังด้วยนะครับผม คนมันเข้าไปได้นะครับ ผมทำบั๊กให้ดูก็ผมก็ไม่ได้เล่นบั๊กนะครับ จะด่าก็ด่านะครับ ผมอยากให้มันดังอะ ให้คลิปผมดังๆ แล้วก็ จี เอ็ม ก็จะได้เห็นแล้วก็จะได้ปรับปรุงตรงนี้นะครับ ใครที่ไม่พอใจก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ผมก็ทำให้ดูนะครับว่าเกมมันมีจุดอ่อนนะ เห็นไหม มันสามารถมองทะลุไปข้างนอกได้เลย มันส่องไปได้เห็นปะ มองทะลุหมดเลย มองทะลุหมดเลย แล้วส่วนการออกก็ ทำเหมือนเดิมครับ เข้ามายังไงก็ทำ แบบนั้นอะ เอ้ย ผมเป็นนั่งนี่วะ มันต้องยืนดีกว่า โอเค เอา อย่าบอกนะว่าผมออกไม่เป็น เข้าแล้วออกไม่เป็น จริงๆมันก็ออกได้นะครับ เดี๋ยว ต้องไปยืนข้างหน้าวะ เนี่ยครับ ก็ทำอย่างเงี้ยมันก็ออกมาเห็นป่ะ นี่ก็คือบั๊กนะครับ ความโกงของบั๊กนี้นะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็จะมาทำให้ดูนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนทำตามนะครับ แค่มาทำให้ดูนะครับ ใครที่ทำตามก็แล้วแต่นะ ถ้าอยากโดน อ่า ถ้าไปทำแล้วไปยิงเขาแล้วเขารายงานก็มีสิทธิ์โดนแบนนะครับผม ก็ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ